สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับ วี เจ ครีมนะคะกับจาม Breaking News ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นการที่มาเจอกันแบบนี้ก็จะมีเรื่องราวมาอัปเดตกันค่ะ ขออนุญาตเริ่มต้นวันนี้นะคะ ด้วยเรื่องราวของการปกปิด ของหญิงสาวรายหนึ่งนะคะ ที่เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แล้วก็ทำให้มีหมอพยาบาลทีมแพทย์นะคะ ต้องกักตัวกว่า ยี่สิบสอง คนค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐมนะคะ ชี้แจงถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีผู้ป่วยยืนยันสะสม สิบห้า ราย มีผู้เฝ้าระวังรอผลตรวจ ห้า ราย กำลังรักษาในโรงพยาบาลขณะนี้ สิบเอ็ด ราย และกลับบ้านแล้ว สี่ รายนะคะ ประเด็นสำคัญที่ร้อยตรีพงศธรสิริสาครเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเปิดเผย เขาบอกว่าในส่วนของผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งรายก็คือรายที่ สิบห้า นะคะ เป็นหญิงอายุ ห้าสิบหก ปี อาศัยอยู่หมู่ที่ สิบ ตำบลบางภาสี อำเภอบางเลนค่ะ หญิงรายนี้ติดเชื้อจากการใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อที่รักษานอกเขตจังหวัดนครปฐมนะคะ และเข้ารักษาในวันที่ สามสิบ มีนาคม ณ โรงพยาบาลนครปฐมทั้งนี้ผู้ป่วยรายที่ สิบห้า รายนี้นะคะ ไม่ได้อาศัยอยู่ที่ตำบลบางภาษี อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมเป็นการถาวร ปกติเนี่ยหญิงรายนี้อาศัยอยู่กับลูกเขยและลูกสาวที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมมีอาการไอนะคะ มีโรคทางปอดได้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลบางเลน เนื่องจากว่ามาใช้สิทธิ์การรักษาตามทะเบียนบ้านจากการซักถามประวัตินะคะ ไม่ได้แจ้งว่ามีประวัติไปสัมผัสผู้ติดเชื้อแต่อย่างใด หลังจากนั้นมารับทราบในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม จากลูกสาวนะคะ ตอนประมาณบ่ายๆ บอกว่าผู้ป่วยรายที่ สิบห้า มีการสัมผัสใกล้ชิดกับเพื่อน ซึ่งเป็นผู้ป่วยยืนยันโควิด สิบเก้า รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมทางโรงพยาบาลบางเลนได้ส่งผลตรวจของหญิงสาววัย ห้าสิบหก นี้นะคะ เพื่อตรวจเชื้อว่าพบโควิด สิบเก้า หรือไม่ สุดท้ายแล้วนะคะ ทราบผลว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็เลยได้มีการส่งมารักษาต่อที่โรงพยาบาลนครปฐม ทีนี้เนี่ยจากผลกระทบนะคะ ที่ไม่ได้เอ่อไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงเนี่ย ทำให้ขณะนี้มีผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายนี้ถึง ยี่สิบสี่ คนเป็นแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่รวม ยี่สิบสอง คน แบ่งเป็นแพทย์ สอง คน พยาบาล สิบสาม คน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอีก เจ็ด คน ได้มีการสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่กักตัวที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้ป่วยข้างเคียงที่อยู่เตียงข้างๆอีก สอง ราย ทางโรงพยาบาลก็จะทำการตรวจหาเชื้อเพื่อทราบผลต่อไป ทั้งนี้นะคะ โรงพยาบาลบางเลนได้ดำเนินการฆ่าเชื้อเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องปิดให้บริการผู้ป่วยนอก เป็นเวลา สามสิบ วัน แต่ยังเปิดให้บริการผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ป่วยทั่วไปให้ติดต่อที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลของท่าน หรือว่ารับบริการโรงพยาบาลข้างเคียงไปก่อน แล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรังทางโรงพยาบาลได้ประสานให้ผู้ป่วยไปรับยาที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือว่าถ้าสะดวกก็สามารถรับยาทางไปรษณีย์เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า ต่อไปด้วย เพราะฉะนั้นนี่เป็นประกาศของโรงพยาบาลบางเลนล่าสุดนะคะ ใครที่มีความเกี่ยวข้องหรือว่าจำเป็นต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบางเลนก็สามารถรับยาทางไปรษณีย์ได้ค่ะ ช่วงหน้าจะมีอะไรให้ติดตามติดตามได้ที่เพจจามค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ